สองครับ
สวัสดีค่ะ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยทักษิณขอเชิญชวนทุกท่าน ร่วมเข้าส่งผลงานวิชาการ เพื่อนำเสนอในงานประชุมวิทยาศาสตร์วิจัยครั้งที่ สิบสาม ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ มหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงค่ะ สำหรับงานวิทยาศาสตร์วิจัยนะคะ ได้รับความร่วมมือจากคณะวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยในเครือเทางาม หก มหาวิทยาลัยด้วยกันนะคะ ซึ่งก็คือ หนึ่ง มหาวิทยาลัยทักษิณ สอง มหาวิทยาลัยบูรพา สาม มหาวิทยาลัยนเรศวร สี่ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ห้า มหาวิทยาลัยพะเยา หก มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ สำหรับอัตราค่าลงทะเบียนของนิสิตนักเรียนและนักศึกษานะคะจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาทสำหรับบุคลากรทางการศึกษาอาจารย์และบุคคลทั่วไปนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ซึ่งจะหมดเขตชำระเงินในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ช่องทางการติดต่อเราตามนี้ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันที่พัทลุงค่ะ